นายทหาร ฝึกเนี่ย มีสิบกองทุกด้าน แต่ว่าช่วยบอกสั่งเดียวกันจะได้ไม่ใช่ เอ่อให้นายทหาร ยศพันโท พันโท ขึ้นไปเนี่ยช่วยกำกับดูแลไม่ต้องฝึก ให้หัวหน้าแผนเป็นคนใช้กำกับกำกับแล้วก็ในส่วนแถวนายทหารก็ร่วม
ระเบียบพัก กองแผนเอาอุ้ง พักนะครับเดี๋ยวผมจะเรียกแถวหน้ากระดานสองแถวเปิดระยะนะก็ในหาที่ ช่วยกำกับดูแลนะครับแยกออก ไปนอกแถวนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการจัดแถว หน้ากระดาน หน้ากระดานสองแถวเปิดระยะ จัดแถว
นะคุณ ฝึก
เป็นตากล้อง
คุณนี่รองเท้าแจกหรือว่าไปทำพื้นใหม่
นี่ของแมกนัม นะแบ่งเป็นผู้บัญชาและผู้ใหญ่ ผู้บังคับบัญชาก็คือผู้ที่มีอำนาจ ปกครองทหารก็คือสายตามสายการบังคับบัญชานะครับเพราะงั้นการแสดงการเคารพ นะก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับโดยโดยเฉพาะในระหว่างการเคลื่อนที่นะครับ แต่ตอนนี้จะฝึกใน
โอเคอ่ะจำนิ่งๆไว้ อ่ะตอนนี้เริ่มฝึกแล้วเออเป็นแถวแนว
ครับครับ นิ่งนะครับตามองตรงไปข้างหน้านะท่าตรง ตรงหน้า เว้ย ครับครับ
มือขวามือมือยังเป็นอยู่เลย
นะครับ จำไว้เมื่อเราปฏิบัติท่าเคารพนะก็พยายามให้แข็งแรงแต่พอนี่พอเป็นท่าเริ่มต้นนะครับ
เปิดเปิดมือมือ
พยายาม นะเล่นข้อนะครับเกร็งตัวนะมันก็จะเกิดความแข็งแรงนะครับถ้าเรายกขึ้นมา ช้าๆนะแล้วก็จะเกิดความไม่แข็งแรง ตามองตรงไปข้างหน้านะครับถ้ามีผู้รับการเคารพนะครับก็จับผู้รับการเคารพ รวมมือ ต้นเท้านะอย่าลืมฉีดยาความกดต้นเท้าลงก่อนนะครับ
หลัง
ต่อไปนะครับ หนึ่งครั้งตรงหน้า นะว่าว่าเราทำความเคารพ ต่อไปนะครับ นะครับต่อไปทางซ้ายนะครับทางซ้ายวนยหัตถ์ นะก็คือสะบัดหน้าไปทาง ซ้ายนะครับแล้วก็ยกมือขึ้นทำท่าวันยหัตถ์ นะไปครึ่งสี่ห้าองศา กองแผนทางซ้าย
สวัสดีค่ะ
ในการฝึกให้สะบัดหน้าไปทางสี่ห้าองศา
ตามไปแล้วก็จำความรู้สึกก็ เอายกไปก็ไปครึ่ง ดูเนี่ย
อีกหนึ่งครั้ง ทางซ้าย
สวัสดีค่ะ
ต่อไปทางขวานะครับ ทาง ทางขวา
สวัสดีค่ะ
นะครับต่อไป นะจะฝึกในท่า เคารพนะเมื่อไม่สวมหมวกนะครับเป็นการปฏิบัติท่าทางซ้ายทางขวา ก่อนอื่นนะครับก็จะฝึกในท่าถอดหมวกก่อนนะถอดหมวกไม่สัก ข้างหน้า นะต่อไปจะฝึกในท่าและขวาและซ้ายนะครับ และขวาและซ้ายใช้ เคารพนะเมื่อไม่สวมหมวกหรือสำหรับในทหารประทวนที่อยู่ในแถว นะครับเมื่อสั่งว่าทางขวา ทางขวาและขวาซ้ำนะครับ ก็ให้สะบัดหน้าไปทางขวาครึ่งนะสี่ห้าองศา กองแผน และขวา
สูม เหี้ยโอย
และ อีกหนึ่งครั้งและขวา
สวัสดีครับ โชเชียนครับ
แล้ว นะครับต่อไปทางซ้าย
กัดกราม
และซ้าย
จะกัดกรามนิดนึงนะถ้าจะให้แข็งแรงอ่ะ
นะครับ ก็ใช้แสดงการเคารพเมื่อไม่สวมหมวก
กัดกรามแล้วสะบัด
ต่อไปเป็นท่า
ถ้าเราสะบัดเฉยๆ
สวมหมวกนะครับสวมหมวกก็สามขั้นตอนนะครับ ต่อไปนะครับเป็นท่าขวา กองแผน
เอา
นะครับขวาหันเปิดจังหวะไม่ต้องนับนะครับเปิดจังหวะไม่ต้องนับนะตรงนี้ตัวด้านหน้านะครับ เราทำให้พร้อมกัน กองแขน ขวา ยืนเท้า หนึ่งครั้งกองแขน ขวา กองแขนอีกหนึ่งครั้งนะครับขวา อีกหนึ่งครั้งกองแขนขวา ตามระเบียบพัก นะครับข้อที่ นี่นะครับ อีกหนึ่งครั้งกองแขนซ้าย
เดี๋ยวไปแชร์กันก็ได้มั้ย
พอได้
อ่าเดี๋ยวแต่ตอนนี้เชิญเหลือเฉพาะนายทหารเชิญก็ อ่ะเหลือเฉพาะนาย
ตามสบายพัก
หลังหัน
มีขนอยู่ที่เสื้อ มีขนอยู่ที่เสื้อสาม
กำลังหัน
รองเท้าไม่มัน รองเท้าไม่มันสี่
จะฟังไม่เป็น กำลังหัน
ระเบียบพัก
ขึ้นกำลังหันใหม่กำลัง